โฟกัสขั้นเทพสไตล์เซน เพิ่มสมาธิ เพิ่มพลังสมอง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ด้วยเทคนิคโฟกัสแบบเซน
ผมเชื่อว่าทุกคนที่เปิดมาดูคลิปนี้กำลังมองหาสิ่งเดียวกัน นั่นคือ พลังแห่งการโฟกัส ที่จะมาเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนงานของคุณ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักการโฟกัสแบบเซนที่จะช่วยให้คุณปลดล็อกศักยภาพในตัวคุณ ได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ลองนึกภาพดูนะครับ กี่ครั้งแล้วที่คุณนั่งลงทำงาน แต่สมองกลับฟุ้งซ่านไปกับเรื่องราวเป็นร้อยเป็นพัน กี่ครั้งแล้วที่คุณรู้สึกว่าวันวันหนึ่งผ่านไปเร็วมาก แต่ไม่ได้งานอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน กี่ครั้งแล้วที่คุณรู้สึกเหนื่อยล้าจากการทำงาน แต่ประสิทธิภาพกลับไม่เป็นไปตามที่คุณต้องการ นี่คือปัญหาคลาสสิกของโลกยุคปัจจุบัน โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน โลกที่สมองเราถูกฝึกให้กระโดดไปมาเหมือนลิง และนี่คือเหตุผลที่ผมจะมาเปิดเผย เคล็ดลับที่จะพาคุณไปสู่การทำงานอย่างมีสมาธิขั้นสูงสุด หลายคนคงสงสัยว่าเซนเกี่ยวอะไรกับการเพิ่มสมาธิในการทำงาน เซนไม่ได้สอนให้คุณนั่งสมาธิอย่างเดียว แต่เซนสอนให้คุณเข้าใจธรรมชาติของจิตใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างพลังโฟกัสแบบก้าวกระโดด ในวัฒนธรรมญี่ปุ่น เซนแทรกอยู่ในชีวิตประจำวัน เช่นการชงชา การจัดดอกไม้ หรือแม้แต่การกวาดพื้น ทุกการกระทำล้วนเป็นการฝึกจิตให้อยู่กับสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง ทำด้วยความตั้งใจ ทำด้วยใจจดจ่อ และนี่แหละครับ คือการฝึกโฟกัสในชีวิตจริง เพราะจริงๆ แล้วเซนไม่ได้เน้นแค่การทำให้สำเร็จ แต่เน้นการอยู่กับสิ่งที่ทำอย่างแท้จริง ต่างจากแนวคิดทั่วไปที่มักมองว่า การทำงานที่ดีคือการทำให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่ในทางของเซนกลับมีมุมมองที่ลึกซึ้งกว่านั้น เทคนิคแรกที่ผมอยากให้คุณลองเปิดใจคือ ศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ เรามักจะคิดว่าการทำงานคือการทำสิ่งต่างๆ ให้มากที่สุด แต่เทคนิคแรกที่ผมอยากให้คุณเรียนรู้คือ ศิลปะของการไม่ทำอะไรเลย ฟังดูย้อนแย้งใช่ไหมครับ ในโลกที่วุ่นวายนี้ เราถูกหล่อหลอมให้เชื่อว่าการทำตลอดเวลาคือสิ่งที่ดีที่สุด แต่ความเป็นจริงคือ การทำมากไปโดยไม่มีสติ คือการทำแบบไม่มีประสิทธิภาพ ลองนึกภาพนักแม่นปืนที่ยิงรัวๆโดยไม่เล็ง กับนักแม่นปืนที่ใช้เวลาเล็งอย่างใจเย็นแล้วยิงเพียงนัดเดียว ใครจะแม่นยำกว่ากัน การไม่ทำอะไรเลยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการขี้เกียจแต่หมายถึงการหยุดพักอย่างแท้จริง การถอยออกมาจากความวุ่นวาย เพื่อให้จิตใจได้สงบลง เปรียบเสมือนการรีเซ็ตคอมพิวเตอร์ การให้พื้นที่ว่างกับจิตใจ เพื่อให้มันได้จัดระเบียบความคิด และเตรียมพร้อมสำหรับการโฟกัสอย่างเต็มที่ คุณลองเริ่มต้นง่ายๆด้วยกัน หยุดพักสั้นๆ ในแต่ละชั่วโมง แค่ 5-10 นาที ลุกออกจากโต๊ะ มองออกไปนอกหน้าต่าง ดื่มน้ำ หรือแค่หลับตาลงแล้วหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ อย่างมีสติ ไม่ต้องคิดอะไร แค่รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกของคุณ สิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะช่วยให้สมองของคุณได้พักผ่อนอย่างแท้จริง และเมื่อคุณกลับมาทำงาน คุณจะพบว่าพลังโฟกัสของคุณเพิ่มขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ลองดูนะครับ เคล็ดลับถัดมาเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้าม นั่นคือการจัดระเบียบพื้นที่ทำงาน คุณเคยได้ยินคำว่า ห้องรกสมองก็รกไหม คำนี้เป็นเรื่องจริง เมื่อสภาพแวดล้อมรอบตัวเราเต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง สิ่งของที่วางระเกะระกะ เอกสารที่กองสุม มันจะส่งสัญญาณรบกวนไปยังสมองของเราโดยไม่รู้ตัวทำให้สมองต้องใช้พลังงานในการประมวลผลสิ่งเหล่านั้นตลอดเวลา และนั่นคือการดึงพลังโฟกัสของเราไปอย่างสิ้นเปลือง แนวคิดแบบเซนให้ความสำคัญกับความเรียบง่าย ความสงบ และการจัดระเบียบ เพราะเชื่อว่าสภาพแวดล้อมภายนอกส่งผลโดยตรงต่อสภาพจิตใจภายใน คุณไม่จำเป็นต้องมีโต๊ะทำงานที่หรูหรา แค่เริ่มต้นจากการจัดเก็บสิ่งของที่ไม่จำเป็นออกไป วางปากกาดินสอและอุปกรณ์ที่จำเป็นไว้ในที่ที่หยิบใช้ง่ายกำจัดเอกสารที่ไม่ได้ใช้ หรือจัดเก็บให้เป็นระเบียบเรียบร้อยดี และที่สำคัญที่สุดคือ การเคลียร์พื้นที่ดิจิตอลของคุณ ปิดการแจ้งเตือนที่ไม่จำเป็นบนโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ของคุณ ปิดแท็บเบราว์เซอร์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานของคุณในขณะนั้น เพราะการแจ้งเตือนเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ คือตัวการสำคัญที่ฉุดรั้งสมาธิของคุณลง จากผลวิจัยของ Stanford University พบว่า การทำงานหลายอย่างพร้อมกันทำให้ประสิทธิภาพการคิดลดลงถึง 40%ซึ่งนั่นแปลว่า แค่มีการแจ้งเตือนจากแอปเดียว ก็อาจทำให้คุณเสียเวลาโฟกัสนานกว่าที่คิด เมื่อพื้นที่รอบตัวคุณสะอาดและเป็นระเบียบ คุณจะรู้สึกได้ถึงความสงบที่เข้ามาแทนที่ และนั่นคือสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการทำงานที่ต้องใช้สมาธิ มาถึงหัวใจสำคัญของการโฟกัสแบบเซน นั่นคือการอยู่กับปัจจุบันขณะ ในขณะที่เรากำลังทำงาน สมองของเรามักจะล่องลอยไปในอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่มาถึง และนั่นคือสาเหตุหลักที่ทำให้สมาธิของเราแตกกระเจิง เซนสอนให้เราฝึกฝนตัวเองให้มีสติอยู่กับทุกย่างก้าว ทุกการกระทำมีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าอย่างสมบูรณ์ และนี่คือสิ่งที่คุณสามารถฝึกฝนได้เช่นกัน เทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังคือ การจดจ่ออยู่กับงานตรงหน้าอย่างแท้จริง เมื่อคุณกำลังเขียนให้คุณโฟกัสไปที่คำศัพท์ที่คุณกำลังพิมพ์ เมื่อคุณกำลังอ่านให้คุณโฟกัสไปที่ประโยคที่คุณกำลังอ่าน เมื่อคุณกำลังคิด ให้คุณโฟกัสไปที่ความคิดนั้นๆ ถ้าหากความคิดของคุณเผลอล่องลอยไป ให้คุณค่อยๆ ดึงมันกลับมาอย่างนุ่มนวล ไม่ต้องต่อว่าตัวเอง ไม่ต้องรู้สึกผิด เพียงแค่รับรู้ว่าความคิดนั้นเกิดขึ้น และนำความสนใจของคุณกลับมาที่งานตรงหน้าอีกครั้ง ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ เปรียบเสมือนการฝึกกล้ามเนื้อครับ ยิ่งคุณฝึกดึงสติกลับมาที่ปัจจุบันขณะบ่อยเท่าไหร่ กล้ามเนื้อแห่งสมาธิของคุณก็จะยิ่งแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้น และเมื่อคุณทำได้ คุณจะพบว่าคุณสามารถทำงานได้ลึกซึ้ง และมีประสิทธิภาพอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน อีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังคือการทำสิ่งเดียวในแต่ละครั้ง ในโลกที่ชอบพูดถึงการทำหลายอย่างพร้อมกัน ผมอยากให้คุณลองสลับมาใช้การทำสิ่งเดียวดูบ้าง เลือกงานที่สำคัญที่สุดเพียงหนึ่งงาน แล้วทุ่มเทสมาธิทั้งหมดของคุณให้กับงานนั้นจนกว่าจะเสร็จสิ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องอื่น ไม่ต้องคิดถึงงานต่อไป การทำเช่นนี้จะช่วยให้สมองของคุณไม่สับสน และสามารถทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ สุดท้ายนี้ผมอยากจะพูดถึงพลังแห่งความต่อเนื่อง การสร้างสมาธิไม่ใช่เรื่องที่จะทำได้เพียงชั่วข้ามคืน แต่มันคือการเดินทาง การฝึกฝนและการสร้างนิสัย เหมือนกับนักเรียนที่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในสิ่งที่ฝึกฝน การสร้างสมาธิก็เช่นกัน คุณจะต้องฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอในทุกๆวัน เริ่มต้นจากการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวัน เช่น วันนี้ฉันจะโฟกัสกับงาน A เป็นเวลา 30 นาที โดยไม่มีสิ่งรบกวน หรือฉันจะพักทุกๆ ชั่วโมง 5 นาที เพื่อรีเซ็ตจิตใจ บันทึกความคืบหน้าของคุณ การเห็นว่าคุณทำอะไรไปแล้วบ้าง จะเป็นแรงบันดาลใจที่สำคัญในการก้าวต่อไป คุณอาจจะใช้สมุดบันทึกง่ายๆ หรือแอปพลิเคชัน เพื่อติดตามเวลาที่คุณใช้ในการโฟกัส และเมื่อคุณทำได้ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็กหรือใหญ่ ให้รางวัลกับตัวเองบ้าง การให้รางวัลตัวเองจะเป็นการเสริมแรงเชิงบวก และทำให้คุณอยากจะทำต่อไป เพื่อนๆครับ การเพิ่มสมาธิในการทำงานไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน แต่มันคือทักษะที่คุณสามารถฝึกฝนได้ และเมื่อคุณฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ คุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโฟกัสอย่างแท้จริง จำ3หลักการสำคัญที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ 1. ปลดล็อกพลังแห่งการไม่ทำอะไรเลย ให้จิตใจได้พักเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการโฟกัส 2. จัดระเบียบโลกภายนอกเพื่อสร้างโลกภายในที่สงบ 3. ฝึกจิตให้เป็นเซนด้วยพลังแห่งปัจจุบันขณะ อยู่กับงานตรงหน้าและทำสิ่งเดียวในแต่ละครั้ง 4. ปลุกพลังจิตวิญญาณแห่งความต่อเนื่อง ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอและให้รางวัลตัวเอง ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้ คุณมีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ แค่คุณต้องหามันให้เจอ และปลดปล่อยมันออกมา ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนชีวิตการทำงานของคุณ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของผม เพื่อไม่พลาดคลิปลับดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ทุกคน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า